อัดลมหรือหนังสติ๊กดีกว่ากัน อันดับแรกการจะหาซื้ออัดลมหรือหนังสติ๊กที่เป็นกระบอกพร้อมยิงนี้ ต้องเสี่ยงเข้าไปซื้อในกลุ่มไลน์หรือเพจ เพราะมันคืออาวุธโดยสภาพ จะไม่มีขายใน Shopee Lazada แต่จะมีขายเป็นชิ้นส่วนต้องซื้อมาประกอบเอง ซึ่งมีคนสอนทำเยอะแยะ เห็นมาหลายปีละ จนทนไม่ได้ที่จะเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูว่า ปืนทะลวงท่อตันที่สามารถอัดลม 8 บาร์และปล่อยออกมาได้อย่างสะใจ แต่ลำกล้องเดิมโรงงานจะเป็นทรงกลวยท้าย 12 มิล ปลาย 10 มิล ใส่ลูกเหล็ก 10 มิลได้แต่ไม่แรงและไม่ตรง จึงต้องใช้ดอก JD 12.7 มิล ต่อด้ามเจาะทะลวงเพื่อใส่ท่ออลูมิเนียม 12 มิล รูใน 8 มิล ที่มีลูกเหล็ก 8 มิลขายเยอะแยะ ทุบท่อด้านท้ายนิดหน่อยเพื่อหนีบลูกไม่ให้ตกออกมา พันเทปพันเกลียวหยดกาวร้อนใส่เข้ากับปืนทะลวงท่อ ก็จะทำให้มันกลายเป็นปืนอัดลม และการทำปืนหนังสติ๊กนี้ยากและใช้เวลานานกว่าเพราะต้องทำด้ามไม้ ยึดกับเหล็กกล่อง 1/2 นิ้วยาว 1 เมตร เจาะรูใส่ชุดลั่นไก ใส่ตัวยึดหนังสติ๊ก กว่าจะเสร็จเป็นปืนหนังสติ๊ก แต่การบรรจุลูกหนังสติ๊กนี้เร็วกว่า แค่หนีบลูกใส่ชุดลั่นไกแล้วเหยียบก็พร้อมยิง ใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาที แต่อัดลมนี้ต้องสูบ 28 ครั้งเพื่อจะได้ลม 8 บาร์ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 30 วินาที 1 นัดโคตรเหนื่อยเลย แต่ก็ได้ความเร็วกระสุน 95 เมตรต่อวินาที ที่มากกว่าหนังสติ๊กที่มีความเร็วแค่ 77 เมตรต่อวินาที ในลูกเหล็ก 8 มิล หนัก 2 กรัมเท่ากัน และเมื่อมาคำนวณแรงปะทะต้นปากลำกล้อง อัดลมจะมีแรงปะทะ 9 จูล และหนังสติ๊กจะมีแรงปะทะ 6 จูล เมื่อเทียบกับลูกกรด.22 ที่มีแรงปะทะ 168 จูล ปืนอัดลมนี้โคตรกระจอกเลย ความแม่นระยะ 10 เมตร อัดลมและหนังสติ๊กนี้แม่นทั้งคู่นะครับ 3 นัดเข้าดำทั้งหมด นี่คือผลการยิงระยะ 20 เมตรของหนังสติ๊กนะครับ นี่คือนัดที่ 1 นะครับ ลงล่างเลย เลยยิงเผื่อขึ้นมานัดที่ 2 ก็ขึ้นมา 5 แต้ม นัดที่ 3 ก็ขึ้นมาหน่อย นัดที่ 4 เผื่อเกินขึ้นบนเลยไปเรื่อยไปเรื่อย นัดที่ 5 ก็จะโดนเข้าเป้าดำนะครับ นี่คือผลงานของอัดลมระยะ 20 เมตร นี่คือนัดที่ 1 นะครับที่ยิงมา เลยยิงเผื่อนัดที่ 2 โอ้เข้าตรงกลางเลยนะครับผม เผื่อนัดที่ 3 เล็งจุดนี้นะครับ เล็งเลข 5 โดนข้างล่าง นัดที่ 4 ออกซ้ายนะครับผม และนัดที่ 5 ลงล่าง สรุปคือหวังผล 10 เมตรลงมาทั้งคู่ ส่วนเรื่องกฎหมายนี้ ปืนอัดลมคือปืนเถื่อนเพราะส่งกระสุนด้วยแก๊ส มีติดบ้านโทษ 6 เดือน เอาไปโชว์ข้างนอกบวกอีก 1 ปี ปรับ 20,000 โทษโคตรหนักเมื่อเทียบกับปืนหนังสติ๊กที่มีติดบ้านได้สบาย เอาไปโชว์ข้างนอกก็แค่ลหุโทษเปรียบเทียบปรับ 1,000-2,000 แต่อย่างไรก็ดี ตราบใดที่ไม่เอาไปยิงอะไรใครตายเสียหาย ตำรวจก็ไม่มาจับหรอก ส่วนปืนอัดลมของผมเพื่อนยืมไปละเหลือแค่หนังสติ๊ก สวัสดีครับ HedJay สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านบ้าน